ดูนู่นดูนี่แต่กลายเป็นว่าผมแบบว่าผมดูเยอะไปหมดแล้วก็ตอนนั้นผมยังไม่ได้ซื้อซื้อซอฟซอฟโฟ forex อะครับ
อ่า Software X ครับ
ครับผมผมก็เลยเอ่อดูเยอะไปหมดพอผมมาลอง backtest จริงสรุปผมไม่รู้อะไรเลยเราตอนนี้ก็เลย
ตัดไฟแตกซ่าน
อะไรนะครับ
<laughs> ตัดไฟแตกซ่าน
ครับก็ผมตอนนี้ผมก็เลยพอพอปีใหม่เรื่อง trend line ครับผมก็เลยสเอ่อมามาอยู่กับ trend line แล้วก็ลอง backtest ดูแต่ว่า ตอนตอน backtest ใหม่ๆผมก็ลืมเหมือนเหมือนพอมีเส้นผมก็ลืมลืมดู expansion ไปอะไรเงี้ยครับ
อ่าฮะ
แล้วก็เรื่องสวิงนี่ผมเพิ่งรู้ปีนี้เลยไอไอจุดสวิงอะครับว่าสำคัญ
ครับ
แล้วก็เรื่องห้าโซนในยะครับคราวนี้คือเออผมผมอยากถามว่าเออตอนเนี้ยคือ ผมเลือกเออถ้าผมจะดูผมเลือกอยากรู้ว่าที่ต้องดูแน่ๆผมมีดาวมีดาวของแพนด้าใช่ไหมครับ แล้วก็
ดาวดาวที่ผมกำหนดเรื่องสวิงจะอยู่ในที่ X กับ Alchemist นะครับ อยู่ใต้แพนด้าอีกทีหนึ่ง อยู่ในหน้าเดียวกันนะครับ ที่อยู่ข้างล่าง
อ๋อครับผมสี่สี่คลิปใช่ไหมครับ
อ่าครับ
ครับพอดีผมดูหมดแล้วแต่ว่าผมต้องดูซ้ำ เยอะๆอะครับ
อืม ได้ ก็ลองดู
มี ครับมีดาวแล้วก็มีเรื่อง เอ่อ สวิงไข่ปลาแล้วก็ห้าโซนนัยยะสำคัญใช่ไหมครับหลักๆแล้ว
อ่า ใช่ครับ
แล้วแล้วก็ไอไอเรื่องของเอ่อไอ บี เอ็ม เอส อาร์ ที โอ ครับที่ ผมคิดว่าผมชอบชอบตัว
บี เอ็ม เอส อาร์ ที โอ ก็คือ break test นั่นแหละครับ
ครับผมที่อธิบายเมื่อกี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
ครับก็ถ้าถ้าผมจะ backtest นะครับผมอยากรู้ว่าผมผมเอาแบบว่าอย่าเรื่องหรือว่าให้หรือว่าอย่างอย่างผม expansion กับสวิงไข่ปลานี่ทำด้วยกันเลยไหมครับหรือว่ายังไง
คือเวลาเราจะเรียนรู้เรื่องพวกนี้นะครับ ใช้กราฟที่จบแล้วอะครับ
อ๋อโอเคครับ
อ่าแล้วปริ้นลงกระดาษเลยครับ
ครับผม
แล้วทำมันลงในกระดาษ อย่าทำในคอมนะ
ครับผม
เออ ทำในคอมมันจะไม่ได้อะไร
อ๋อ โอเคครับคือตอนผม backtest อะครับผมใช้กราฟกราฟไม่จบอะครับพี่เจ๋ง
ครับ อ่า ถ้าใช้กราฟไม่จบเนี่ย คือเรายังไม่มีถังความรู้ คือเรายังไม่เคยเห็น
ครับ
pattern ที่มันเกิดขึ้นจริง เราจะไม่รู้
ครับผม
อ่า เราต้องปริ้น เราต้องสุ่มปริ้นกราฟมาก่อน ปริ้นมาแบบนี้แล้วเราก็เอามือเราเนี่ย
ครับผม
เอาปากกาเนี่ยวาด วาด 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 ทำความเข้าใจให้ได้ก่อน
ครับ
พอเราทำความเข้าใจได้เสร็จปุ๊บ
ครับผม
คราวนี้แหละครับ ค่อยมาใช้ การ backtest จากกราฟไม่จบ
ครับ
อ่า มันจะดีขึ้น เพราะไม่งั้นเนี่ย เราไปใช้การ backtest เหมือนจริงเลยเนี่ย ข้อหนึ่งเลยคือเราไม่มีฐานความรู้อะไรเลย
ครับผม
ฐานข้อมูลในหัวเรามันไม่มี พอไม่มีปุ๊บเราไปเจอ เออ อันนี้ก็อาจจะใช่ เอ๊ะ อันนี้ใช่หรือเปล่าวะ อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แต่พอเราไปสุ่มเอากราฟมา สมมุติว่าสุ่มพรินต์มาสัก ห้าสิบ แผ่น แล้วมาลองทำดู เฮ้ย อันนี้เป็นอย่างงี้ เดี๋ยวมันจะ เดี๋ยวมันจะค่อย ๆ ซึมเองครับ
ครับผม
เออ ถ้าเป็น ถ้าเป็นคนเรียนรุ่นเก่า ๆ เนี่ยจะใช้วิธีนี้กันหมดเลย
อืมครับ
เพราะไม่งั้นมันจะ ไม่งั้นมันจะไม่รู้เลยอะไรอยู่ตรงไหน
ครับผมมึนผมตอนตอนผมทำผมมึนมากเลยแล้วก็
ใช่
ผมผมผมพลาดตรงไปกดออเดอร์ด้วยครับหมายถึงว่า กดออเดอร์ตอน test อะครับ
อือ ๆ
ก็กลายเป็นว่าผมก็เหมือนใจมันไปอยู่ที่ออเดอร์อะไร
เหมือนไปลุ้น อ่า เหมือนไปลุ้นว่ามันจะกำไรขาดทุน
ครับ
จะ ที พี ไหม อะไรเงี้ย
ครับก็เลย
ซึ่งมันไม่ใช่เป้าหมายในการเรียน
เหมือนได้เรียนรู้น้อย
อ๋อ ไม่ ม เรียกว่าไม่เรียนรู้เลยดีกว่า
อืมครับงั้นเดี๋ยวผมผมปริ้นปริ้นกราฟมาแล้วก็
เออ
ก็คือดู expansion ไล่ไล่สวิง
อ่า อันดับแรกเลยนะครับ ไหน ๆก็พรินต์แล้วเนาะ
ครับ ครับ
หัดตี Trend แล้วก็สวิงไข่ปลา
ครับ
สอง เรื่องก่อน
สองเรื่องก่อนนะครับ
ใช่ เอาแค่ สอง เรื่องเนี้ยแหละก่อน
สวิงไข่ปลาครับผม
อา
เอ่อ
ปกติชอบเทรดอะไร ชอบเทรดสินค้าตัวไหน?
ผม ปกติผมผมเทรดบิตคอยเพราะว่าคือผมผมเออผมมีแอคบิตคอยแต่ว่าผมเทรดน้อยมากครับ
อา ไม่เป็นไร
ครับ
คือเราต้องเลือกสินค้าก่อน พอเราเลือกสินค้าเสร็จปุ๊บ เราต้องเลือก Time Frame
ครับผม
นะครับ เราลองดูซิว่า Time Frame อะไรที่เราสามารถตี Trend นะครับ หรือเราไล่สวิงไข่ปลาเนี่ย แล้วมันเข้าใจง่ายที่สุด เอา Time Frame นั้นก่อน เช่น สี่ ชั่วโมง หรือ Day อย่างเงี้ยครับ หรือหนึ่งชั่วโมง
ครับผม
อย่างเงี้ย เลือกอย่างเงี้ยมาทำก่อน
ครับผม
อา พอเราทำอันเนี้ยจนเราถนัดจนเราชินแล้ว คราวเนี้ยเดี๋ยวเราจะเจาะลง Time Frame เล็กกว่าเนี้ยได้ง่าย
ครับผม
อา ลองเอาที่เราชอบ ๆ มานะครับ ลองเลือกมาสัก สองสาม ตัวนะครับ ตัวหนึ่งเนี่ยก็สักประมาณ
ครับผม
สิบ แผ่นก่อนก็ได้อะ ถ้ามีสามตัว
ครับผม
เอา เอาตัวละ สิบ ก็ สามสิบ
ครับผม
อา ลองตี Trend นะครับ โดยเลือก Time Frame อย่างเช่น ถ้าเป็นบิตคอยน์ อะ ลอง Day ลอง สี่ ชั่วโมง ลอง หนึ่ง ชั่วโมง แล้วก็สุ่มคาบเวลา
อืม
สี่ ชั่วโมง สาม แผ่นอะ หนึ่ง ชั่วโมงสาม
อืม
แผ่น Day สาม แผ่น เสร็จแล้วทำด้วยวิธีการเดียวกันเลย ตี Trend เหมือนกัน ไล่สวิงไข่ปลาเหมือนกัน นะครับ
ครับผม
อ่า แล้วลองดูซิว่าเราเริ่มเข้าใจกับมันบ้างหรือยัง นะครับ แต่บางทีเนี่ยบางคน
อืม
บางคนเนี่ย สิบ แผ่นยัง ยังไม่ค่อยเก็ตเท่าไร บางทีบางคนปาไป สามสิบ แผ่น ห้าสิบ แผ่นก็มี
ครับ
เออ พยายามเอามือเขียนก่อนครับ
แต่ ครับผม
อืม
ได้ครับเดี๋ยวเขียนใน iPad ได้ใช่ไหม
เขียนใน iPad ก็ได้ครับ ทำใน iPad ได้ไม่เป็นไร ไม่ ไม่ต้องกระดาษก็ได้
โอเคครับผม
อา ๆ แต่ แต่ว่าต้องใช้มือทำ ไม่ ไม่ ไม่ได้เอาแบบ ไอ้
ครับ
อะไรนะ
เอ่อ trading view ใช่ไหมครับแบบ
เออไม่ ไม่ TradingView หรือว่าเป็นแบบ
ตี
Soft โฟร์ เอ็กซ์ มาวิ่ง วิ่ง วิ่ง วิ่งไปอย่างนั้น มันไม่ได้เรียน อย่างนั้นน่ะ มัวแต่ดูกราฟอย่างเดียว
ครับผมก็ มึนมากแล้วก็ ท้อด้วย
เออ คือเราต้องเรียบเรียงกระบวนการก่อนว่า ถ้าเราจะเดินไปหาปลายทางอย่างงี้ เราต้องทำยังไง
<laughs> ครับผม
เออ ไล่ ไล่อย่างงี้ก่อนครับ ดีแล้วล่ะที่ถาม
ครับผมก็เอ่มเรื่องขอขอทวนนิดนึงครับผมปริ้นมาแล้วก็เทรนกับสวิงไข่ปลาก่อนแล้วก็เอาเอาสองอย่างนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวอัปเดตได้ได้ไหมครับ
อา ครับ ได้ครับ ก็ส่งมาเลยครับ สมมุติว่าทำใน iPad อา ทำมาแล้วอย่างละ อ่า สมมุติทำมาแล้วอย่างละ สิบ รูป อ่า ก็ส่งมาหมดเลยครับ
อ๋อได้ได้ครับผม
อา ไม่ต้องเกรงใจส่งมาให้หมดเลย
ครับผม
เดี๋ยวผมตรวจแล้วผมส่งกลับ
อ๋อขอบขอบคุณครับ
อา ครับ
ครับเออสักสักครู่นะเดี๋ยวผมจดแป๊บนึง
ได้ครับ
กลัวลืมนะ
เอาเรื่องตี Trend กับสวิงไข่ปลาให้ได้ก่อนครับ
ครับแล้วเออ ครับ
สำคัญสุด
ครับผม งั้นงั้นช่วงนี้ถ้าเป็นบทเรียนก็ผมอาจจะเอ่อ
ไม่ ยังไม่ต้องไปตามคนอื่นครับ
ก็คือ
ของเราเอาแค่นี้
อ๋อโอเคครับก็แล้วคือบทเรียน
อา
ตอนตอนนี้ยังไม่ต้องตามนะครับแล้วก็เรื่อง สมสมมุติว่าเป็นไอตัว เอ่อ ที่อยู่ในเว็บอะครับก็ยังหยุดไปก่อนนะครับ
อือฮึ อา หยุดไปก่อนครับ เอาแค่นี้ก่อน
โอเคครับผม
คือส่วนใหญ่เนี่ย ถ้ากรณีนั่งคุยกับผมเนี่ย ผมจะให้ทำ แต่ละคนเนี่ยตามความเหมาะสมมันจะไม่เหมือนกัน
อ๋อครับ
แต่บางคนเขาไม่คุย ถ้าไม่คุยเขาจะไปลุยเองก็ อันนั้นก็แล้วแต่
ครับผม
เออ ก็แล้วแต่ครับ จะขับรถอ้อม จะขับรถ ตรง เลือกเอาเลย
อ่าครับ
<chuckles>
โอเคครับเดี๋ยวผมไปจัดเอ่อ หาหาอันนี้มามาลองทำผมจะฝึกทองด้วยครับ
อา อา ได้ครับ
ครับผมจริงเอ่องั้นจริงๆวันนี้นะอ๋อมีมีมีรูปที่ ที่ผมอันนั้นยังงงอะครับเรื่องไล่สวิงอะครับพี่เจ๋งที่ผม
ครับ
ส่งส่งไป
อ่า แชร์หน้าจอไหมล่ะ ผมให้ Host ไปแล้ว
เอ่ออ๋อนี้ผมแชร์ได้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ กดแชร์ได้เลย
เดี๋ยวนะครับ ผมผมใช้ไม่ค่อยเก่งเดี๋ยวสักครู่นะครับ เอ่อสักครู่นะครับ
เหมือนกันจริง
อันอันนี้เห็นใช่ไหมครับผม
ๆ อา เห็นครับ
อย่างเอ่อ อย่างอย่างเอ่อตัวเนี้ยครับที่เป็น Inside Bar ครับ
อ่า ให้มันใหญ่หน่อยก็ได้ครับ เล็กเสียขนาดนั้นดูไม่ออกเหมือนกันครับ
อ๋อ อ๋อเดี๋ยวนะครับ ไม่ผมผมไม่รู้ว่ามัน
<chuckles>
อันอันนี้เล็กใช่ไหมครับพอมันเต็มจอผมเลยอะครับ
เล็กจิ๋วหลิวเลยครับ เออ เล็กจิ๋วเลยอะ
อัน
เห็นเป็น Thumball เลยครับ <chuckles>
เดี๋ยวเอ่อเดี๋ยวนะครับคือเดี๋ยวนะครับ
Thumball
น่าจะ มันมันเต็มจอผมเลยครับตอนเนี้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ อ่า เลือกไอ้นี่ครับ เลือกแชร์ แล้วก็เลือกสกรีน
สักครู่นะ อ๋อแชร์สักครู่นะครับ
มีสองจอหรือเปล่า
ผมผมเปิดเอ่มอันมันอันนี้มันบน MacBook อะครับแล้วผมใช้ไม่ค่อยเป็นนะครับมันหลายแท็บอะครับ
อ่าก็ share screen ก็ได้ครับ มันจะมันจะโชว์เฉพาะไอ้อันที่อยู่บนหน้าจอเรา
แชร์อ๋อได้แล้วครับ
อือฮึ อ่าโอเค เห็นแล้ว
ครับผมอย่างอย่างตัวเนี้ยครับผมผมเข้าใจว่าเป็นตัวนี้เป็น
อือฮึ
Mother Bar สวิงนี้เลยไม่นับอะครับ
อ่าฮะ
ก็คือจะเป็นตัวนี้เอ่อแล้วก็อันนี้เลยถูกไหมครับ
อ่าเราก็ดูว่าไอเดียของการไล่ของเขาเขาไล่ยังไง เราก็จะมองว่า
ครับผม
เขามองจากทิศทาง ทิศทางตรงนี้คือทิศทางเดียวกัน อันนี้โอเคเนาะ
ครับ
จากนั้นราคาเนี่ย ตรงนี้คือ high อันนี้อันนี้คือ inside bar
ครับ
อ่า อันนี้คือเบรกออกไปอีก แสดงว่าหมดเนี่ยคือทิศทางเดียวกันเลยถูกไหม
ครับผม
ต่อมาอันนี้คือคนละทิศทางกันแล้วใช่ปะ
ครับ
ส่วนอันนี้ก็เป็นทิศทางเดียวกันกับทิศทางเดิม แต่ก็ไม่ได้ทำ high ส่วนอันล่างก็ไม่ได้ทำ low ใช่ปะ
ครับ
แล้วลงมาอีกก็ไม่ได้ทำ low อีก มันก็คือ sideway หมดเลยถูกไหม
ครับผม ใช่ครับ
อ่า สรุปรวมเป็น inside bar ทั้งหมดเลย
ครับ
พอเป็น inside bar ทั้งหมดเลยนะครับ พอราคาเบรกขึ้นไปถามว่าเบรกแล้วทำ high ครับทำ high สูงกว่าไอ้แท่งเดิมใช่หรือเปล่า
ใช่ครับ
ใช่ แสดงว่าขึ้นมาเป็นทิศทางขึ้น ต่อมาเป็นทิศทางพัก ต่อมาเป็นทิศทางขึ้นใช่ไหม
ครับผม
อืม เพราะฉะนั้นรวมแล้วมันก็คือทิศทางเดียวกันทั้งหมดถูกต้องไหม
ครับผม
จบ
แล้วอ๋อแล้วที่ที่ผมงงอะครับคือท่อนท่อนแบบว่าท่อนขวาขวาตรงเนี้ยครับ
ครับ เป็นขวาขวา
เอ่อ
อืม
ที่เอ่อตอนนั้นผมงง
อือฮึ
อย่างอย่างท่อนเนี้ยครับ
อืม
เออเอ้ยเดี๋ยวนะครับเอ่อ
เอาไล่ไปทีละท่อนดิ
ท่อนนั้นไล่จากล่างสุดเลยนะครับ
อืม
ก็คืออันอันอันนี้ถูกต้องแล้วก็
อันนี้ อันนี้ขึ้นมาเป็นทิศทางเดียวกันถูกไหม
ครับผม
อ่ะ ต่อมา อันนี้คือการเก็บ low ใช่ไหมครับ
อันนี้มัน ครับผมใช่ครับ
เก็บ low เสร็จปุ๊บ สังเกตนะ เก็บ low คือกดลงไว้ใช่ไหม เสร็จแล้วมีการเบรกขึ้นไปเลยถูกไหม
ครับ
เป็นทิศทางเดียวกัน
ครับครับผม
อันนี้ อันนี้คือทิศทางเดียวกันถูกต้องนะ
ครับผม
ต่อมาไอเนี่ยคือทิศทางขึ้นอย่างนี้ ไอเนี่ยทิศทางเนี้ยคือลงไปเก็บ low ใช่ปะ
ครับ
อันนี้คือทิศทางลงถูกไหม ลงแล้วไปเก็บ low ด้วย
ครับผม
ต่อมาราคาลงไปต่ำกว่าเดิมได้อีกถูกไหม
ใช่ครับ
เพราะนั้นหมดเนี่ยคือทิศทางลงใช่ไหม
ใช่ครับ
เพราะนั้นไอเนี่ยคือ high ก็ high ไอนี่คือ high low อันนี้โอเคนะ
ครับผม
อ่ะ เคลียร์นะครับ ท่อนนี้ ต่อมาท่อนนี้
เคลียร์
อ่ะ ท่อนนี้ราคา อันนี้คือ inside bar ถูกต้องไหม
ถูกต้องครับ
อ่า เพราะนั้นมันก็คืออันนี้คือทิศทางลง อันนี้มองข้ามไปเลยนี่เป็นทิศทางขึ้น
ครับ
พอเป็นทิศทางขึ้นปุ๊บ ต่อมาเป็น inside bar ถูกต้องไหม
ถูกต้องครับ
อ่า พอเป็น inside bar เสร็จปุ๊บ ไอ้นี่ทำอะไร เก็บ low ของไอ้แท่งก่อนหน้าครับ
ครับผม
ถ้าเรามองไอ้นี่คือ sideway เนาะ แต่เนี่ยคือเก็บ
ครับ
low แล้ว break high เห็นปะ
ครับ
เก็บ low แล้ว break high ได้ swing low
เก็บเอ่ออย่างอย่างนี้ถ้าเป็นตัวนี้เดี๋ยวขอขอเลื่อนจอนิดนึงครับ
อือฮึ
อย่างอย่างเนี้ยมันมันไม่เก็บ low ตัวนี้เหรอครับแท่งแท่งเนี้ยครับที่เขาตัดบา
เก็บ low แต่ไม่ได้ break high ครับ
อ๋อก็คืออ๋อถ้านับคือมันเก็บ low ปุ๊บ break high ปั๊บถึงจะนับใช่ไหมครับ
ใช่
อ๋อ
โฮมโปรโฮมโปร
เอองั้นเอออ๋อนี่เก็บ low แล้วเบรกเลยก็เลยนับเป็น
แป๊บนึงแป๊บนึง
swing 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 low อืมครับผมผมตอนแรกผมนึกว่ามองให้เหมือนไม่มีแท่งดำไปเลยผมก็เลยเลยคิดว่าตัวนี้ไม่ต้อง mark สี
รับสิ คุยไปเลยดิ อ่าเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ
ว่า
ฮัลโหลครับ
ครับ
ฮัลโหลครับ
ครับผมก็เอ่อก็คือเก็บอ๋ออันนี้เก็บ low แล้วเบรกไปเลยคือตอนแรกผมเข้าใจว่าถ้าเป็น inside bar ตัวด้านในก็ไม่ต้องมองเลย
ไม่
แต่ว่าอ๋อไม่ใช่ก็คือถ้ามันมันเก็บ low ตัวใน inside bar แล้วเบรกไปเลยก็ถือว่านับถูกไหมครับนับเป็นสวิง
นะ ใช่ นี่คือทิศทางขึ้น
ครับ
ไอตัว inside bar ตัวเนี้ยมันเป็นสีแดงมันก็คือทิศทางลงใช่ไหม
ครับ
อ่า ส่วนไอตัวที่ลงมาเนี่ยก็คือหมายความว่ามันก็ลงต่อนั่นแหละ แต่ลงต่อแล้ว break high ครับ
ครับ
อ่า มันก็เลยได้ swing low
ครับผม
อ่า ส่วนในแท่งสุดท้ายก็คือขึ้นไปทำ high สูงที่สุด
ครับ
ต่อมาเป็น inside bar inside bar อีก ใช่ไหม
ครับ
ต่อมาหลุด low ยัง
หลุดแล้วครับ
หลุด low low ของ mother bar ไม่ใช่ low ของ inside bar ถูกป่ะ
ใช่ครับ
เพราะนั้น key เนี้ยเวลามันเกิด inside bar มันอยู่ที่ว่ามัน break mother bar ตอนไหน ใช่ไหม
ครับ
เออ get ยัง
ครับผมครับ
อืม ถ้ามัน break mother bar ตอนเนี้ยแสดงว่าไอ้นี่ก็คือ low ถูกไหม
ครับผม
เออแต่ถ้าวิ่งกันทั้งสนามฟุตบอลเลยแล้วไม่ break low ไม่ break high มันก็เป็น mother bar ธรรมดาถูกป่ะอันล่างเนี่ย
นะครับ
ถูกป่ะมี mother bar แล้วก็วิ่งกันให้สนุกสนานเลยไม่เบรกสักทีถูกป่ะ
ครับ
<laughs> ใช่ไหมหมดนี้ก็ไม่มีไม่มีนัยยะอะไรเลยถูกไหม
เอ๊ะแล้วแล้วอย่างแท่นแท่นแท่งเนี้ยครับพี่เจ๋ง
ครับ
เอ่อ อ๋อเพราะว่ามันไม่ได้ sweep เออมันมันไม่ได้มาเก็บ low
อือฮึ
แท่งอื่นก็เลยไม่ต้องหมายถึงว่าอันอันเนี้ยผมเดี๋ยวนะครับยังผมยังงงๆอยู่ว่า ถ้าถ้าตรงเนี้ยเบรกอะครับเบรกตรงเนี้ยครับ
อือฮึ
ตรงนี้ไม่จำเป็นต้อง mark ถูกไหมครับ เพราะว่ามัน
ไม่จำเป็นต้องมาเพราะว่ามันไม่ได้มีการที่ราคาเนี่ย มีการเก็บ low แล้วขึ้นไป break high แบบชัดเจน
อ๋อแบบ ครับผม
เพราะฉะนั้น sideway ใหญ่ๆ พวกเนี้ยเวลาราคามันกลับมาอีกทีนึงมันรับราคาไม่ไหวหรอก
ครับผม
เออมันไม่มีคุณภาพ เขาก็เลยไม่เอา
โอเคครับ
อือฮึแต่ถ้าเรามองถ้าเรามองอย่างเงี้ยเราสามารถกำหนดได้เช่น
ก็คือ
ถ้าเรากำหนดเองนะ เราสามารถกำหนดงี้ก็ได้
ครับ
อันนี้คือจุดที่ราคาพักตัวเนาะ
ครับ
เพราะนั้นนัยยะของมันนะครับ จะอยู่ที่ low ที่ส่งราคาขึ้นไปทำ high นัยยะมันจะอยู่ตรงนี้
ครับ ก็กำกำหนดเป็นสวิงได้ถูกไหมครับ
กำหนดเป็นสวิงได้ครับชุดนี้นะ
ครับ
อ่าถ้าถ้าเรามองจากทิศทางนะทิศทางมันคืออย่างนี้แล้วมาอย่างนี้เนาะ และไอ้ทิศทางสุดท้ายมักจะเป็น
ครับ
inducement ก่อนที่ราคาจะเบรกไปอีกรอบ คือลงมาเก็บก่อนแล้วก็ขึ้นไป break high อีกรอบหนึ่ง
ครับ
get ไหมฮะ
ขอขออีกรอบได้ไหมครับ
ถ้าเรามองตรงเนี้ย มองตรงนี้เป็น mother bar เนาะ
ครับผม
ทิศทางทั้งหมดเลยคือขึ้น จากนั้นทิศทางคือลงพักตัว
ครับ
พอลงพักตัวเสร็จปุ๊บเนี่ย เราจะเห็นว่าราคาขึ้นไปก็ไม่ขึ้น ลงมาก็ไม่ลง เราเรียกมันว่าอะไร
Inside bar ครับเอ้ย sideway ครับ sideway
เราเรียกมันว่า sideway เพราะนั้นเวลามันราคาเบรกออกจาก sideway เราจะดูว่า low ไหนที่ส่งออกจาก sideway ได้
ครับ
มี low ไหนมั่งอะ
เอ่อ มี low นี้ครับ
มันก็ต้องเป็น low นี้ นี่ทำ high ขึ้นทำ high สูงขึ้น
ครับ
ถูกไหม
ครับ
อ่า ก็แสดงว่าจุดเนี้ยถึงจุดเนี้ยเป็นทิศทางนี้ ถูกไหม
ครับ
เพราะนั้นเราสามารถกำหนดอย่างนี้ได้
ครับผม
เนี่ย แต่ last pullback มักจะเป็น inducement คือราคาลงมาเก็บ
เอ่อ
inducement ก่อนแล้วก็เบรกซ้ำอีกที
ครับผม คำคำว่า last pullback เป็น inducement นะครับ
อือฮึ
ถ้าเป็นกราฟจริงอะครับเราจะเออเราจะรู้ได้ไงว่าตัวนี้มัน last อะครับ มันแบบตัวสุดท้ายอะไรอย่างเงี้ยครับ
เราจะดูจากการเบรก เราจะดูจากการเบรกของสวิงทางซ้าย หรือสวิงทางขวา
ส
สวิงสวิงนี้หน้าตาเป็นงี้เนาะ
ใช่เออสวิง ครับผม
เวลามันเบรกเงี้ยครับ
อืมครับ
อ่า เวลามันเบรกแล้วมันเป็นอย่างนี้เนาะ
ครับ
นี่ผมวาดง่ายๆเลยนะ ตรงเนี้ยตรงเนี้ยเราจะเรียกมันว่า
ครับผม
flip zone
ครับผม
อ่า เพราะฉะนั้นเวลาราคามันขึ้นไปปุ๊บ ถ้าเราตีเทรนเนี่ยจะเป็นเทรนอย่างนี้ถูกไหม
ถูกครับ
ราคามักจะเก็บแล้วค่อยไปใหม่
อ๋อครับผม
เออ
คือคือมาจากฝั่งซ้ายมันลงมาแล้วอันนี้
อืม
อืมครับ
ถ้า ถ้าเรามองแบบหยาบๆเลยก็คือเทรนลง มองนี้เป็นเทรนขึ้นถูกไหม
ครับผม
เพราะฉะนั้นขึ้นพักขึ้นเทรนขึ้น
ครับ
พอเทรนขึ้นปุ๊บ เราตีเทรนงี้ปุ๊บ แต่เราจะ buy ทั้งโซนนี่แหละ พอขึ้นไปพักขึ้นไปหนึ่งท่อน
ครับ
นั้นราคาลงมาต่ำกว่าไอ้ low ก่อนหน้าเนี่ย คำถามคือมันลงมาแค่นี้เหรอ บางทีมันลงมาแค่นี้ก็ได้นะ
ครับ
อืม ลงมาห้าสิบ ลงมาหกเอ็ด ลงมาเจ็ดสิบแปด แค่มันไม่ทำ low อ่ะ บางที sweep low ไปต่อก็มี ถูกป่ะ
ครับ
เออ
เอ๊ะแล้วแล้วอย่างถ้าสมสมสมมุติมันลงอย่างลงมาอย่างสมมุติว่าลงมาถึงตรงเนี้ยครับ
อือฮึ
แล้ว story มันมันต้องลงมาเอ๊ะ story ตัวนี้ต้องต้องขึ้นมาถูกไหมครับถ้าเราจะ buy ตรงเนี้ยครับ
ถ้าเราจะไปตรงนี้เราก็ดูจากเทรนไงครับ
แล้วแล้วตรงเนี้ยครับด้านด้านซ้ายก่อนหน้าเนี้ยต้องจำเป็นไหมครับว่าต้องเป็นเทรนขึ้นมาหรือว่าลงมา
เออ ไม่ ไม่ได้จำเป็นขนาดนั้น
ผมไม่จำเป็นใช่ไหม
ถ้ามันเป็นเทรนใหญ่ขนาดนี้ ถ้าเป็นเทรนใหญ่ขนาดนี้ และไอ้ท่อนเนี้ยคือตรงนี้
ครับ
และไอ้ท่อนเนี้ยคือตรงเนี้ย
ครับ
ถ้าถามว่าก่อนหน้านี้ต้องเป็นเทรนขึ้นมาไหม
ครับ
ก็ไม่จำเป็น
ฮะ
เราดูแค่การเบรกหรือเราดูแค่ซ้ายกับขวาเท่านั้นเอง
พอตอนเนี้ยผมผมแบบงงๆว่าสมมุติว่าถ้ามันเป็นงี้แล้วลงมาอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ลงมาตรงนี้เลยครับผมแบบว่าผมจะมองว่ามันเป็นเขาเขาเขาเรียกว่าอะไรแบบว่า
ถ้าราคาลงมาตรงนี้
ใช่ครับแล้วก็ผม
เราก็ตีเทรนไว้ไงครับ
ครับผม
สมมติว่ามันเบรก ก็แสดงว่านี่เป็น expansion นี่เป็น retest กำลังจะ expansion ใหม่ เบรกย่อไปต่อ
ไปอ๋อไปต่อแต่เราก็ไม่รู้ว่าต่อถึงไหนถ้ามันมีแบบพวก โอ บี อะไรด้านบนถ้ามันมาจากเทรนลงถูกไหมครับ
เอ่อ เราไม่สนใจมันแล้วครับ เราสนใจแค่นี้
อ๋อสนใจแค่นี้เลย
ใช่ เราสนใจเทรนปัจจุบันที่เป็นอยู่ เทรนในอดีตเนี่ยมันจะเป็นป้ายบอกว่า
ครับ
เฮ้ย ระวังฉันนะ แต่ถ้าเทรนเนี้ยมันไม่พัง supply แล้วไงอ่ะ
ครับ
ก็เหมือน เหมือนท่อนทองที่ผ่านมาเนี่ย อยู่มากี่เดือนแล้ว
อ๋ออยู่อยู่มานานแล้วครับ
เออ เห็นไหมล่ะ ท่อนทองที่ผ่านมา กลุ่มอื่นเขา sell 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 กลุ่มเรา
ครับ ครับ
buy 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 อย่างเดียวเห็นปะ
ฮะ
ก็เราไม่ได้สนใจ ซ้ายมือมันยังเป็นแค่ป้ายเตือนบอกว่าห้ามขับเกิน แปดสิบ แล้วคนขับเกินปะล่ะ
ครับผม
เออ คือหมายความว่าถ้ามันมาชนโซนแล้วมันลง เพราะนั้นถามว่ามันลงเนี่ย เราจะเทรดไหม ไม่ ไม่เทรดอะ เราเทรดตามเทรนเนี้ย เทรนขึ้น พอมันลงเราไม่เทรด
ครับ
แต่พอมัน break trend ลงเมื่อไหร่เราจะเข้าเทรดแล้วทีเนี้ย เราจะไปกับเทรนปัจจุบัน
ครับ ครับผม
ไอเทน ไอเทรนฝั่งตรงข้ามมันทำหน้าที่ได้แค่ย่อ
ฮะ
อ่า ยกเว้นไอเทรนฝั่งตรงข้ามเนี่ย มันชนปั๊บแล้วมัน break trend ปัจจุบันทันที อ๋อ แสดงว่าโซนนี้ใช้ได้ งั้นเราก็ตามเทรนลงกับมัน
ครับผม อืมครับ
โดยที่เราไม่ต้องไปสนใจว่า เอ้ย มันมี supply อยู่บนหัว เออ ก็เรื่องของมัน
ครับผม
<laughs> เออ ไม่ต้องไปสนใจมัน
อืม
สนใจเทรนปัจจุบัน
โอเคครับแล้วเอ่อ trend line ที่ให้ตีในกระดาษนะครับ ผมผมตีแบบว่าตีเสมือนตีตีแบบกราฟจบหรือว่าตี
ตีเหมือนจริงอะครับ
ตีเสมือนจริงเลยใช่ไหมครับ
ใช่ ตีอย่างงี้ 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 ตีเหมือนจริงครับ ไม่ใช่ตีเส้นเดียวสวยๆเท่ๆ อันนั้นไม่มีประโยชน์เลย
หมายหมายหมายถึงว่า ถ้าเป็นแบบว่าเอ่อ อย่างอย่างเทรนที่สมมุติสมมุติมันตอนแรกมันชันแล้วว่าแล้วตอนหลังมันป้านป้านลงอะครับ
อือฮึ
ผมก็ ตีตีเหมือนเห็นแค่แบบแท่งแรกๆก่อนใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่
อ๋อโอเคอ๋ออย่างนี้เส้นมันจะเยอะมากเลย
อย่างงี้ใช่ มันก็จะเป็นอย่างงี้ก่อนใช่ไหม
ครับ
มันก็จะเป็นอย่างงี้ ถูกไหม มันก็จะเป็นอย่างงี้
ถูกครับ
ก็จะเป็นอย่างงี้
ครับผม
ตีไปเลยครับ เดี๋ยวก็รู้
อ๋ออย่างนี้เลยใช่ไหมครับ
ตีไปเถอะ เดี๋ยวก็รู้
โอโอเคครับก็
ตีไปอย่างงี้เสร็จปุ๊บ จะเห็นอะไร หนึ่ง เทรนเดิมเป็นเทรนขาลง
ครับ
เทรนขึ้นท่อนแรกมีความรุนแรงในการ break trend ขาลง มีโอกาสที่มันจะไปต่อได้
ฮะ
ต่อมาเทรนมีความชันที่ตกลง ไหมครับ
ครับ
ความแรงมัน drop ลง แต่พอ drop ลงแล้วเกิดอะไรขึ้น มันแรงกลับไปเหมือนเดิม ถูกไหม
อ่ะ
เพราะฉะนั้นเวลามันเด้งขึ้นไปปุ๊บ เราตีเทรนเนี้ยปุ๊บ แล้วปรากฏว่าราคาขึ้นมาแล้วย่อ แล้วมันไปต่อ แสดงว่าความชันมันสูงขึ้น แปลว่าความแรงมันเพิ่มขึ้น ความเป็นเทรนของมันสูงขึ้น
ครับผม
ลองตีเรื่อยๆครับ เดี๋ยวจะรู้เอง ตีไปสักสองสามแผ่นก็รู้แล้ว
โอเคครับผม
อ่า เราจะสังเกตองศาของเทรนจากการตีเทรนนี่แหละ
อ๋ออ๋อ ครับ ครับผม
อืม
โอเคครับ
ครับ
โอ บี ผมยังไม่ต้องตีใช่ไหมครับ
โอ บี ยังไม่ต้องตีก็มันไม่มีอะไรให้ตีนี่นา มันก็มีแท่งเดียว
แบบอ๋อโอเคครับแบบพวกเบสพวก
อย่างเราตีเราตีอย่างนี้ลงมาใช่ไหม
ครับผม
จุดที่ต่ำที่สุดก็คือเนี่ย คือ โอ บี
ครับผม
เราตีขึ้นไป จุดที่สูงที่สุดคือ โอ บี ก็คือไอเนี่ย
ครับ
แต่ปรากฏว่าลงมาแล้วทำไฮใหม่ อันนี้ไม่ใช่ โอ บี แล้ว เป็นไอ้นี่เป็น โอ บี
ครับผม
ใช่ไหม โอบีทำให้ราคาลง
ครับ ฮะ
อ่ะ พอลงมาเสร็จปุ๊บ ก็เนี่ยเป็น โอ บี พอขึ้นไปย่อตัวลง
ครับผม
ขึ้นไป ไอเนี่ย โอ บี ย่อตัวลง ขึ้นไป ไอเนี่ย โอ บี เห็นปะ ขึ้นไปย่อตัวลงขึ้นไปอีก
ครับผม
อันเนี้ย โอ บี เนี่ยครับ โอ บี มันก็แค่แท่งเดียวไม่ต้องตีหรอกตีเทนอย่างเดียวดีกว่า
โอเคครับผม
เรายึดแค่แท่งเทียนแท่งเดียวพอ
ครับผม
เออ แท่งเทียนใน เอ็ม สิบห้า อะไรเงี้ย จริงๆก็ใช้ได้ยัน เอ็ม หนึ่ง แหละ แต่ว่าอย่าเพิ่งเอา เอา เอชหนึ่งให้รอดก่อน
ครับผม โอเคครับ
ครับ
เดี๋ยวงั้นงั้นเดี๋ยวผมผมไปฝึกฝึกตีดูครับ
ตามนี้ อืม ลองฝึกตีแล้วลองไปสวิงไข่ปลานะครับ
ครับผม
จริงๆอ่ะมันสวิงไข่ปลามาก่อนแล้วค่อยตี
ครับผม
เพราะว่าพอเราสวิงไข่ปลาปุ๊บ เราจะได้จุดในการตี
ครับผม
อย่างเช่นผมบอกว่าตรงนี้คือ low ที่ส่งกราฟขึ้นปุ๊บ ผมจะเชื่อมสอง low นี้
ฮะ
อ่า ต่อมามี low นี้ใช่ไหมครับ มี high นี้
ครับ
มี low นี้ ผมก็จะเชื่อมอย่างนี้ ปรากฏว่ามี high นี้ แล้วมี low นี้ขึ้นไป break high นี้ใช่ไหม ผมก็จะตี ตีคือตีเหมือนเราเล่นเกมต่อจุดอะ แล้วเราก็ตี trend line ขึ้นไปอะ
ครับผม
อ่า ครับ ประมาณนั้น
เราเราเราต้องละเอียดแบบตัวพวกนี้เลยไหมครับ
ก็อยากละเอียดก็ทำได้ครับ
โอเคครับผม
เออ อยากละเอียดก็ทำได้ แต่ถ้าอยากไม่ละเอียดมากก็คือ พยายามบอกให้ได้ว่าเนี่ยคือทิศทางขึ้น และเนี่ยคือทิศทางลง และเนี่ยคือทิศทางขึ้น และเนี่ยคือทิศทางลง เห็นไหมครับ
ครับ
ถ้าเป็นผมผมก็จะมีแค่เนี้ย
โอเคครับ
ซึ่งถามว่าตรงเนี้ยมันเก็บ low แล้ว break high การที่มันมี swing low เนี้ย ข้อดีมันคืออะไร ข้อดีมันก็คือมันทำเรื่องของ quick retest เช่นราคากลับมา test ที่ โอ บี เนี้ยแล้วเราสามารถเข้าเทรดได้
ครับผม
แต่ถ้าเกิดว่าเราบอกว่า ก็ในเมื่อเรารู้ว่ามันมีนัยสำคัญนี่หว่า ก็ขีดไว้ ราคามาชน อาร์ หนึ่ง ชนอีก อาร์ สอง นั้นถ้าราคาเบรกออกไปได้นะครับ แท่งแรกคือเบรก แท่งที่สองคือ out break out ออกไปได้ เสร็จปุ๊บราคาย่อ retest มันก็ต้องอยู่แถวๆแนวนี้แหละ ราคากลับมาที่แนวรอแท่งเขียวออกเขียวปุ๊บกดเลย
ครับผม
อืมทำไปแล้วก็ลองดูแท่งกลับตัวไปครับ
เออ
แท่งบนหัวสวิงทั้งหลายว่ามันเป็นสียังไง
ได้ครับ
นั่นแหละคือแท่งเบรก
โอเคครับผม
ครับผม
เอ้ยเมื่อกี้เหมือนเหมือนผมนึกคำถามออกแต่ว่าลืม
อ่าไม่เป็นไรกลับไปนั่งนึกคำถามก่อน
โอเคโอเคครับเรื่องเกี่ยวเกี่ยวกับเรื่องเรื่องที่จะไปตีเนี่ยแหละครับ
อ่าฮะ
เอ่ออ๋อแต่ลืมได้เดี๋ยวเดี๋ยวผมนึกออกผมผม message ไปดีกว่าครับ
อ่ะได้ครับ
ครับขอบคุณพี่เจ๋งมากครับเดี๋ยวผมไปทำการบ้านครับ
สวิงไข่ปลาก่อน แล้วก็ตีเทนนะครับ
โอเคครับ
สองเรื่องพอ อย่าเพิ่งทำเยอะ เดี๋ยวมันงงเอาแค่เนี้ย ค่อยๆค่อยๆค่อยๆ
โอ
แล้วเก็บไปเรื่อยๆเลยทำให้มันสม่ำเสมอไป
โอเคครับผม
โอเคครับ
ครับขอบคุณมากครับพี่เจ๋งครับอันนี้มีย้อนหลังไหมครับ
สวัสดีครับครับ อ่ะผมอ่านไว้ให้ครับ
ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับผม